สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ มาติดตามสาระความรู้ในเรื่องโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกค่ะ สัญญาณเตือนโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกนะคะ สาเหตุมาจากอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส ไม่มีเหงื่อออกหรือตรงกันข้าม คือเหงื่อออกมากผิดปกติ ผิวหนังแดง ร้อน แห้ง ชีพจรเต้นเร็วและแรง สับสนกระวนกระวาย พูดไม่รู้เรื่อง ชัก ซึมลง หมดสติ ในบางรายเมื่อร่างกายเกิดโรคลมร้อนหรือฮีทสโตรก อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หัวใจเต้นเร็ว หายใจหอบ ตัวแดงได้ กลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวังโรคลมร้อนหรือโรคฮีทสโตรกนะคะ คือผู้สูงวัย เด็กเล็ก ผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ผู้ที่มีร่างกายไม่แข็งแรง นอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ ผู้ที่ออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมท่ามกลางอากาศร้อนจัดเป็นเวลานาน รวมถึงผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงอากาศร้อนนะคะ สำหรับวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ 1 นำตัวผู้ป่วยโรคลมแดดเข้ามาในที่ร่ม ให้ผู้ป่วยโรคลมแดดนอนราบ ยกเท้าสูงทั้งสองข้าง คลายเสื้อผ้าให้หลวม ลดอุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยโรคลมแดดให้ลดต่ำลงโดยเร็วที่สุด เช่น ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งเช็ดตามตัว ซอกคอ รักแร้ และศีรษะ ร่วมกับการใช้พัดลมเป่าระบายความร้อน ไม่ควรใช้ผ้าเปียกคลุมตัว เพราะจะขัดขวางการระเหยของน้ำออกจากร่างกาย และหากยังไม่ฟื้นต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ และนี่คือเกร็ดความรู้ที่หยิบมาฝากกับคุณผู้ฟังกัน ด้วยความห่วงใยจากกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา